ตลอดเลย เรื่องนี้นั้นมีมาโดน เรื่องนี้นั้นมีมาโดน เรื่องที่โจรนั้นปล้นรถทัวร์คนเราหน้ามืดตามัวเหตุเรื่องซัวๆไม่กลัวความผิด
มาเกี่ยวมาเกี่ยว เกี่ยวมึงไม่เห็นอะไรเงินอ่ะ ก็สินไฟมาซ้าย เอี่ยวเอี่ยวแห่งยโสธร
โอ้ยขายจังหวัดเถิน
ทดสอบเออไม่ดังละ แล้วพี่
ว่าจังได
เซ็งๆมา
เป็นหยัง
โจรหาบัตรมันมันจนไหม
โอ้ยจนก็ออกปล้นถึงตัว
เดี๋ยว
แม่นแล้ว
ออกปล้นใส่พี่
โอ้ยรถทัวร์นี่ดิ
รถทัวร์
แม่น
สายไหน
โอ้ยสายกรุงเทพสารคาม
กรุงเทพ
แม่น
ป๊าดไปเจอเด็กเทียบแล้วเนี่ย
แม่นแล้ว
ป๊าดไปเลยพี่นะ
มามาไปเลย
ไปเลยไปเลย
แต่มาแต่งตัวก็คืออยู่จน
เออเด็กเงินหลายวะพี่
นี่หลายแล้วเนาะ
เขามีอย่างได้นี่มาปล้นเขาไหม
เออ
ตายละ เฮ้ยยังมาพี่ยังมาน่ะ
รถทัวร์ตัวนั้นน่ะ
เอางี้เอางี้
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้
โอ้ยนั่งรถเมล์กันแมงเอ้ยปวดหลังปวดแอวมาหอดสารคามก็ได้
เดี๋ยวลูกพี่ อันนั้นมันอีอย่างเนี่ยรถทัวร์เดี๋ยว
นี่แหละรถทัวร์
ปาดบ้านผมเอิญรถซุกไหม
อุ้ยนี่แหละมันออกมาไหมจากประเทศญี่ปุ่นพุ่นน่ะของเรานี่นี่
เดี๋ยวเครื่องยังเครื่องยัง
เครื่องเจ
ปาดตัว บนเลยเนาะ บนเลยเนาะ
บนรถ
ตายเลยมันผู้ใดคือผู้งามผู้หล่อ
ลงมาอยู่นี่ลงมา ทุกคนลงมาอยู่
เข่าลงยังปวดขาปวดเอวอยู่นี่
ลงไป
โอ้ยหามเอ้ย
นั่งลงไป
กูล่ะ
ยืนดีๆยืนมวยนั่งยืนเออ ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
เราจะยกแห้งไหลเหม็นขีดเต้าเออ
ไปอาบน้ำอยู่บางเรื่องนี่
เนี่ย อ่า ยืนเนี่ยกันดีๆดู เออ
หามวันสิเขาแถวป่านทหาร
ตามนั่นละ หันหน้าทั้งคุณ เออ
ตัว
ชอบตัวด้วย
จ้าโอ้ย
อ่าเด็กเตียบเนี่ย แม่นหมดเลยพี่
เมียนนี่ละนี่ละ ขั้นนี้แท้ๆละแต่สายรายงานมาแล้ว
เดี๋ยว เอาไหม
มาทรัพย์สินอะไรมีฮะ
โมมียังเด็กมาจากกรุงเทพก่อน
โอ้ย
ถุงยางนะไหมเอามาตัวก็เอา
เอา
ถุงยางอะไร
ทุกอย่างแล้ว
เอาไหม
เอาเอาของไข่วะ
เอา
ยายมีถุงยางคือกันตัวถุงยางอินเด็กโอ้ยบ่แม่นอินเด็กมันหมวกกันน็อกตัวไอ้มันดูรัก
แม่นบ่ กินหยังกินหยังกินหยัง
ฮะ
กินสีไหนกินหยัง
กินสตรอเบอร์เลอร์
โอ้ยยายนี่เอามา
เอาเอาอยู่บ่
เอามามาหมดละ
พอดีมันใส่สดๆบ่ต้องใส่ถุงยาง
เงินน่ะ โอ้มีเงินบอกว่าเอาถึงไหน นี่นี่อีหยังนี่เอามา
เอาพูละเครื่องมันมีอันเดียวดอก
เดี๋ยว
เออ
เนี่ย สองคนมัน
สองคนผมได้ล่ะ
สองคน
แม่น
สร้างเจ้าอันผู้หนึ่งใส่ผู้หนึ่งเที่ยวซะ
เขาแม่นเขาเที่ยวกันเลยเขามาเที่ยวเออ
เอาพี่เอาตอนกันเอา มีหยังวะ
กลัวแล้วกลัวแล้ว
หัววะ
เนี่ย
ลองมันก็ดู
เอาเบิ้ง หอม
มันเป็นข้าวไหม
เฮ้ยใส่มันเหรอวะนั่นเองที่ดีเข้า
ของถือแค่นี่
เฮ้ย
เครื่องเนี่ย
โอ้โหแตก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  หัวว่าล่ะครับ
เอาวะ
บ่หัวดอก
เออใส่เลยเก็บไว้เก็บไว้
ใส่ได้ใส่ได้
เก็บไว้ มีหยังบ้างเนี่ย
เก็บไว้ไปใส่อยู่บ้านสิ
กาผมพ้นท่านได้เบิดอยู่ครับมาปวดผมต่อ
บาดบอกคนตีแท้มึงนั่งลงไป นั่งลงไปมาทางนี้
ไหนก็เฮ็ดเถอะไม่ไงปวดแอว
มามาทางนี้ก้มลงไป อันนี้คือตัวอย่าง มันได้ขัดขืนมันมันต้องเป็นแบบนี้
ในในบทมีจังสี่ดีครับ
นี่นี่เออแกใครเฉพาะหน้าไปก่อน
เกรงใจการแต่งตัวผมบ่ครับ
โอ้ยไม่อยาก
เออพี่จะใส่สุดมากเลยนะ หลวงพี่รายการเนาะเชิดใจให้
คุณโจรเอ้ยมันใส่สูทบางงามเป็นหยังก็เห็นมันนั่งคักแก่
โอ้ยคำมันนเปื้อนมันบ่ดำเฮาสิได้เกิดเออ
เอาเหยียบมันเลยบ่กระสัน
เอาลงกันเนี่ย
เอาเอ้ยเอ้ย
โอ้ยยอมครับยอม
เออนอนไปเรื่องนี้ดี
เดี๋ยวนะครับไอ้ครับ
วะ
ผมว่ามันเป็นพระเอกของมันดีครับให้ผมไต่ก่อนหมู่
เอา
เออไปก่อนไปหันละ
โอ้ยเอ๋เด้อเห็นบาปนอกเนี่ยคือว่าให้เป็นพระเอก
เอาอันตัวบ่ตายเฮาสิได้เกิดดื้อก็ยังวะ
เจ้าพวกเกรงใจการแต่งตัวผมเลย
มีตัวกับเฮาแต่งตัวดีอยู่แล้วนี่
สรุปคือผมต้องตาย
เนี่ย
ครับผมตายก่อนกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เว้นหักตาก็เป็นตาหักเนี่ยเดี๋ยวหามันนี่
หลวงพี่ตัดสินทำอะไรมาแล้วคนที่เหลือจังไหน
ผู้ยิ่งน่ะ ข่มขืนก่อนจะขา
ตายละบัดนี้
เอาแต่เดียว
กูสิบ่เซ็ตเขาบ่บัดนี้
ถ้าจะขาแล้วข่มขืนมันติดตอบสนองได้จังได
อ่ะหลวงพี่รายการเลย
การเล่นบ่ไปเฮา
ตายคักกู อันนี้เซ็ตก่อนหมู่เนี่ยเนาะเอ้าคือเอาอีห่านไปก่อนบัดเนี่ย
เอาเอาเอา
มันบ่ยุติธรรมมันบ่ใช่
เดี๋ยว
โอ้ยเสร็จแล้วเนาะอีนางเอ้ยบานเนี่ย
ปาดตัวตัวโอ้ตาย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 
ตายตาย
เบิร์ดไปรุดไหม
ตายไปรุดเลย
เฮ้ย
คงสีดีใจครั้งนอกเป็นครั้งแรกของเธอ
เออมาไปบ่
เอาละบันคักว่าข้างหลังสีมุนใหม่ข้างนอกบันเนาะ
ปาดตัวพี่กูเซ็ตเหงื่อมาเลยวะ
ตาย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 
เป็นไงลูกพี่
โอ้สุดยอดแล้ว
สุดยอดเลย
แม่น
ไปผมแถมให้คนนึงไป
มากูได้อีกเองวะ
เออไป
อีนั่นกับอีเฒ่าคือกันมานั่นเฒ่าห้ามึงเอาเสือไล่ไปใส่ อีห้านี่
ไปแล้วลูกพี่กู
โอ้ยกูสีได้น้ำเขาวะเนาะบ้านนี้
ปาดตัวตัวตัว
ถอดแว่นออกก่อนแน่ถอดแว่นออกก่อนแน่
เต้นเลย
เวียนห้ามึงตีนาฬิกากูดินี่
อีแสดงว่ามันไงคัก
ปาโท
มันบานเข้าเอานิ้ว
มาไป
จังไดเนาะบานเนี่ยคือนานมากคือนานหอดคิ้วกูแท้
เออพี่เหงื่อออกได้เตี่ย
โอ้โหแก่เสีย
โอ้
ไหววะ
โอ้ เมื่อยคัก
ไปเอาอีกคนหนึ่ง
โอ้บ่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 เอาแล้ว
เนี่ยใครจะเอาเนี่ย
เฮ้ย
กูแล้วสิเอา
โอ้ยบ่บ่บ่
เฮ้ยสร้างว่าจังสั้นแต่บักห้านิ้วจนบ่มีคุณธรรม เอาเอาแล้วสองคนหรือว่าเอากู
หยุดหยุดหยุด
วางเดี๋ยว
ไอ้นี่ยายเฮาเนี่ยยายเฮา
หยุดบักห้านี่ให้เขากัดเตี้ยนใจเองหูบ่เดียวนี่ไม่ยังอดมาโดนแล้วหูบ่ซอยซอยซอยพี่น้องฟังซอยแนกกระแตะนกกระแตบินข้ามไปไผ่โจรมาปล้นรถเมฆเสร็จกูแท้ๆละเที่ยนี่
บ่บ่จังนี้กูเอา
เอา
บ่แห้งแล้ว
เอา
เขาวันนี้กูเอาดอก
โจรไม่มีคุณธรรมเลยเอาเอาบักนี่ก็เอาได้คือกันละกู
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่
เอา
อันไอ้ผมตายก่อนตาย
บ่บ่บ่
บักห้าง
มึงไปตรงนี้กูจะขามึงตายตรงนี้แล้วไป
เนี่ยผมไม่ทั้งเลือกเดี๋ยว
บ่แล้วบ่ได้
เอา
โอ้ตาย
ตายเอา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 
เอามาสันใจ เขาสอนกันมาแล้วเขา
โอ้ยเสร็จกูละบัดนี้
เอามาเอามา ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 อุ้ยจะเป็นครับ
เอาเอาบักลา ตัวเพื่อนบ่ถอดแบนน่ะนะ
เอ๊ะนาฬิกาผมตัวยาย
ตายกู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 ถ้าเทียแรกกูยังก็เป็นยังสี่ละนี่
เอาตายเอาตายขัดขืนต้อง ยิ่งหน้าเอาคงอยู่วันโดนซ้ำซ้อนมันเอาแบบนี้เอาปืนจี้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วกูเสร็จแล้วมื่อนี้กูอดมาโดนแล้ว
ฟังเสียงโจรใจร้ายมันขู่เอาตายไม่ไหวนะ ใครมี
ไปน้องกัน
มาหมดแล้ว
มามาหมดเลยครับ
เอาเอาเอาครับแล้วครับ
ทดสอบ
ไอ้ครับ
ครับ
จบแล้วจบแล้วเลยครับ
จบแล้ว
ผมท่านได้เห็นอย่างนี้ครับ
ที่สำนันละบทโตแล้วนะ
เออพี่ทำนั่นแหละ
เดี๋ยวครับ คือว่าให้ผมเป็นพระเอกครับ
โอ้ยมันทำนั่นแหละ
โอ้ ไอเอาชีวิตจริงมาเห็นบ่ครับ
โอ้ย มันมันมีอยู่บางบทอยู่
ผมขอเบาดิฉันขอเบาในเด้อค่ะ อันคำใดมันบ่ไพ่รออันบ่สุภาพแบบขออภัยหมองนี้เด้อค่ะเด้อ
ครับผมสำหรับกลุ่มห้านะครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
เองมาจบแล้ว
พี่พระเอกเขาอยู่พี่